สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ ของวันเที่ยงคืนก็คือเป็นเช้าวันใหม่แล้วเนาะ เที่ยงคืนของสวีเดน เอ่อ ก็คือเช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกห้า เนาะ บ้านเรา ค่ะ หนูก็ได้จุดธูปขอสามตัวตรงๆจากธูปปู่พญานาคนะคะ ค่ะ ธูปที่ได้มาก็มีพระคาถาคำสวดด้วยนะ หนูก็สวดเรียบร้อยแล้ว ขอให้งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นี้นะคะ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ และขอให้ลูกเพจรวยๆนะคะ ขอให้ เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ที่ติดตามมานานเนาะ ขอให้รวยๆเฮงๆ ขอให้มีโชค มีบุญมีวาสนาได้สามตัวตรงๆ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นี้ด้วยนะเจ้าคะ ขอให้ปู่ช่วยคุ้มครอง ให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนและตัวตัวลูกด้วย อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ธูปเพิ่งจะจุดติด <laughs> ค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวแรก เพื่อนๆ มองเห็นเป็นตัวอะไรจ๊ะ โอ้ยชัดแจ๋วเลยอะ <laughs> มาแล้วเลขอะไร หนูเห็นเป็นสองนะ เพื่อนๆดูนะ ชัดมาก ธูปมีรอยร้าวด้วยค่ะ มีรอยแตกอยู่ แต่ตัวเลขนี้ชัดแจ๋วสวยมาก <laughs> คืน คืนนี้นะคะ ก็พระจันทร์เต็มดวงด้วยนะคะ เพื่อนๆ หนูอยากถ่ายทอดสดนะ แต่ว่ามันจะยาวค่ะ มันจะนาน อู้สวยมากค่ะ เลขสอง ดูนะคะ ปู่ให้โชคให้ลาภด้วยนะเจ้าค่ะ สามตัวตรงๆเลยนะ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นี้ เอฟ ซี ของหนูจะได้มีเงินรวยๆเฮงๆ จะได้มีเงินไปปลดหนี้ปลดสิน ใครมีหนี้มีสินนะคะ <laughs> ขอให้ปู่ช่วยดูแลลูกหลานด้วยนะ อย่าให้พลาดนะเจ้าค่ะ <laughs> เลขสองสวยมาก ตัวที่สองกำลังมานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกที มาแล้วตัวที่สอง <laughs> ดูเหมือนจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูในปฏิทินด้วยว่าจะตรงกันไหม มีเสียงรบกวนข้างหลังด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องทำความอุ่นค่ะ ก็เลยมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ วันนี้เป็นวันวันพระเนาะบ้านเรา แต่ทางสวีเดนก็พระจันทร์เต็มดวงค่ะ แจ่มมากวันนี้ มาแล้วตัวที่สอง เลขหนึ่งค่ะ หนูเห็นเป็นเลขหนึ่งนะ <laughs> เลขแจ่มมาก สวยมาก ชัดเจนมากเลยค่ะ หนูจุดในเต็นท์นะเนี่ย <laughs> ก็กลิ่นมันคงออกอยู่หรอก เพราะว่า เอ่อ ช่องลมมันเยอะอยู่ กลิ่นธูปสวยมากเลย <laughs> หนูไม่เคยจุดธูปแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่คือครั้งแรกในชีวิตหนูเลย ที่หนูจุดธูปแบบนี้นะ <laughs> หนูก็มีความตั้งใจทำจริงๆ <laughs> ศรัทธาจริงๆ ชอบมาตั้งนานแล้วเนาะ เวลาไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบ เจอพญานาคเนี้ยค่ะ ที่เป็นรูปปั้นเงี้ยเนาะ หนูก็จะไปชอบไปลูบ ลูบลำตัวของรูปปั้นพญานาค ก็ไม่รู้ทำไมนะ ชอบ ชอบมาก แต่ไม่เคย แต่ไม่เคย เอ่อ ไม่เคยเช่าเหรียญ ไม่เคยเช่าอะไรที่เกี่ยวกับพญานาคมาบูชา ไม่เคยทำเลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ เอ่อ ที่หนูได้แผ่น แผ่นทอง เอ่อ ที่หนูได้มากับปฏิทินนะคะ หนูสั่งปฏิทินคำชะโนด นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันในชีวิตเลย ค่ะ แล้วแม่ค้าเขาก็แถมแผ่นทองที่เป็นรูปปู่พญานาคมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูเคยอยากได้ หนูเห็นเขาขายอย่างเงี้ย หนูก็ไม่กล้าซื้อหรอก หนูก็เคย เคยคิดอยากได้นะ อยากได้เหรียญ อยากได้อะไรอย่างเงี้ย ชอบมากแล้วสวยด้วย ก็อยากได้แต่ก็ไม่รู้จะไปสั่งที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเอ่อ เหรียญ ที่ หลายๆเพจเขาเช่าให้เช่าอะเนาะ แต่เราก็ไม่กล้าสั่งเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศ อุ๊ยควันเยอะมากเลยอะ ทำไมก่อนจะจบแล้วควันเยอะมาก <laughs> สาธุ ขอให้ ขอให้ ได้สามตัวตรงๆเลยนะเจ้าค่ะ อุ๊ยก่อนจะจบธูปควันเยอะมากเลย ได้ไหมสองตัวหรือสามตัวก็ดีหมดนั่นแหละ <laughs> โอ้ยสวยมาก แจ่ม คือเลขอะไรเนาะตัวสุดท้าย มองในกล้องถึงจะเห็น อืมตรงกับเลขปฏิทินไหมเนาะ ดูในกล้องเป็นเลขอะไรคะ เขาปิดไว้อยู่ตรงเลขตัวสุดท้ายนะคะ มันจะเป็นสี่หรือหกดีเนาะนั่น ต้องรอให้ธูปหมดนะคะถึงจะเห็น เพื่อนๆเห็นเป็นตัวอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะดูในเลขปฏิทินนะคะ หนูคิดว่าเป็นสี่นะตัวสุดท้าย เพราะเขาปิดเอาไว้อะค่ะ หรือว่า ท่านจะให้แค่สองตัว ตัวที่สามไม่ให้เหรอคะ <laughs> ตัวที่สามปิดไว้ยังไม่ให้เห็น เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่งเนาะว่าจะเห็นไหม เอ่อเลข ตัวสุดท้ายนะคะ ถ้าจะมองเป็นสี่ก็ได้ เพราะเขาปิดไว้เนาะไม่ให้เห็น ให้เห็นแค่ครึ่งเดียว <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ในปฏิทินมีนะคะมีสองหนึ่ง มีสองหนึ่งนะคะแล้วก็ เอ่อ ถ้าถ้าตัวสุดท้ายเป็นเลขสี่นะก็จะมีสี่หนึ่งด้วยแต่ถ้าสามตัวเป็นสองหนึ่งสี่นะ สองหนึ่งสี่หรือสองหนึ่งหกนะคะเพราะว่า เพราะว่า ท่านปิดเอาไว้ตัวสุดท้าย เหมือนกับไหม้ไม่หมดหรืออะไรเป็นเงาดำๆไม่ให้เห็น หรือจะเป็นหนึ่งหนูก็ไม่รู้นะ หรือว่าท่านจะให้แค่สองตัวหนูก็ไม่รู้ ก็ยังไงก็ มีนะคะในปฏิทินมีสองหนึ่ง แล้วก็มีสี่หนึ่ง แล้วก็มี มีห้าหนึ่งมีแปดหนึ่งนะคะ อ่ายังไงก็ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นี้นะคะ ขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินนะขอให้ปู่ช่วยเหลือลูกหลานด้วยนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ